ด้านบนก็มีน้ำแข็งด้วยนะครับเห็นไหมโน่นตรงนู้นครับจากนั้น เราจะใส่นะครับอ่าวงแหวนดาวเสาร์นะครับ วงแหวนดาวเสาร์ โอเคเท่า เอาเลยครับกราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MalakaiCatGame นะครับวันนี้ทุกท่านนะครับอยู่เกม Universe Sandbox กันอีกแล้วนะครับรายการนี้นะครับก็จะพากันนะครับไปทดลองเกี่ยวกับเรื่องดวงดาวเหมือนเช่นเคยเลยนะครับโอเคนะครับอย่ามัวรอช้านะครับเรานะครับมาดูกันที่สมมติฐานแรกของวันนี้กันเลยดีกว่านะครับสมมติฐานแรกของวันนี้นะครับจากคุณ X Nicer X ว าย ที นะครับบอกว่าพี่ครับจะเกิดอะไรขึ้นหากดาวพฤหัสกับโลกสลับขนาดและตำแหน่งโคจรแฮชแท็กครั้งแรก ได้เลยนะครับเรามาลองกันเลยดีกว่านะครับอย่างแรกนะครับเราไปที่ระบบสุริยะจักรวาลกันก่อนนะครับ จากนั้นนะครับเรานะครับจะกด stop ไว้นะครับแล้วเรานะครับจะมาสลับกันอย่างแรกผมอยากสลับโลกกับดาวพฤหัสก่อนนะครับดาวพฤหัสก็จะอยู่ วงนอกเลยนะครับมา เอาโลกมาโคจรก่อน เอาตรงนี้นะครับวงโคจรมันจะไม่ใช่แบบระนาบเดียวกันขนาดนั้นนะครับอาจจะ กึ่งๆนะครับกึ่งๆ อันนี้คือโลก แล้วก็ล็อกตรงนี้ไว้นะครับแล้วก็ใส่ขนาดอของดาวพฤหัสเข้าไปปึ๊บเท่านี้นะครับโลกของเรานะครับก็จะมีขนาดเท่าดาวพฤหัสนะครับเราก็ลบดาวพฤหัสทิ้งเลยนะครับ จากนั้นนะครับเราจะซูมไปที่ โลกของเรานะครับ จากนั้นนะครับเราจะเอาดาวพฤหัสนะครับมาวาง วางไว้ตรงนี้จากนั้นเราก๊อปขนาดของโลก ปึ๊บ อ่าแล้วก็ ใส่ขนาดของโลกเข้าไปมันก็จะเล็กลงนะครับปึ๊บ อ่านี่คือดาวพฤหัสนะครับที่มีขนาดเท่าโลกนะครับท่านผู้ชม อ่ะเรามาลองโคจรครับหนึ่งสองสามไป เหมือนดาวพฤหัสนะครับจะพ่นอะไรออกไปบางอย่างนะครับเป็นเหมือนแบบพ่น น่าจะพ่นแก๊สออกไปนะท่านผู้ชมแต่เรามาลองโคจรแบบเร็วๆกันนะครับท่านผู้ชมว่ามันจะเป็นยังไง เอาละฮะตอนนี้เหมือนดาวพฤหัสยังพ่นอะไรไปสักอย่างอยู่นะครับ ดูสิพ่นตลอดเวลาเลยนะครับน่าจะเป็นการพ่นแก๊สที่มีความหนาแน่นออกไปนะครับ เพราะว่าขนาดมันเล็กลงมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่โลกบ้างนะครับ อ่าโลกของเราฮะโลกหายไปไหน ท่านผู้ชมครับโลกที่โคจรแทนดาวพฤหัสอยู่ไหม อยู่นี่ไง แล้วเกิดอะไรขึ้นกับเขา ท่านผู้ชมครับนี่คือโลกนะครับ ที่มีขนาดเท่าดาวพฤหัสนะท่านผู้ชมจะสังเกตได้ว่า มันแข็งไปเลยนะครับ ชั้นบรรยากาศไม่มีนะครับองค์ประกอบน้ำยังเท่าเดิมอยู่นะครับแต่ว่าไม่มีชั้นบรรยากาศนะท่านผู้ชม ขนาดใหญ่ขึ้นนะฮะเหมือนแบบแล้วก็มีความหนาวเหน็บมากๆนะครับลบถึงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าองศานะครับ ส่วนดาวพฤหัสนะครับก็ยังคง พ่นนะครับ อ่าอันนี้อยู่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันหายหยุดพ่นแล้วท่านผู้ชม มันไม่พ่นแล้วนะครับ อ๋อพ่นอยู่พ่นอยู่ถ้าเกิดเราปรับเร็วๆยังพ่นอยู่นะครับ ยังคงพ่นมวลออกไปอยู่นะครับพ่นแก๊สนะครับแพทเพราะว่า อ่าดาวมันเล็กลงแต่ความหนาแน่นของแก๊สยังเท่าเดิมนะครับดูสิ พ่นออกไปอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ เอาละครับสมมติฐานนี้ก็มานี้ครับเราไปดูกันที่สมมติฐานต่อไปเลยดีกว่านะครับ สมมติฐานต่อมานะครับจากคุณ เอ็ม ซี เอ นะครับบอกว่าถ้าไม่มีดาวพฤหัสและดวงจันทร์โลกจะเป็นยังไงแฮชแท็กครั้งแรกได้เลยนะครับอย่างแรกเราไปที่ระบบสุริยะจักรวาลกันก่อนนะครับไปเลย จากนั้นนะครับเรานี่ครับจะลบดาวพฤหัสทิ้งนี่ครับ อ่าไหนว่า ดาวพฤหัส นี่ลบเลย แล้วโลกของเรานะครับในเกมนี้มันไม่ได้จำลองดาวดวงจันทร์มาให้นะครับดังนั้นโลกของเรานะครับก็น่าจะยังเหมือนเดิมอยู่ไม่ได้มีอะไรผิดแปลกนะครับผมว่าน้องที่เขาถามมานะครับเขาน่าจะดูสารคดีมาส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่า มีมีบางทฤษฎีนะครับเขาบอกว่าดาวพฤหัสนะครับจะคอยดูดแบบ อุกกาบาตไว้นะครับเพื่อที่ไม่ให้อุกกาบาตนะครับที่อยู่ในวงนอกนะครับแบบพุ่งเข้ามาในวงโคจรวงในครับดังนั้นโลกเรานะครับก็อาจจะมีดาวพฤหัสคุ้มครองอยู่นะครับถ้าเกิดเราไม่มีดาวพฤหัสนะครับโลกเราก็จะมีความเสี่ยงนะครับในการถูกนะครับอุกกาบาตชนนะครับแบบนี้นี่นะท่านผู้ชมเห็นไหมเขาจะโดนชนแบบนี้นะครับอาจจะมีโอกาสมากกว่าเนี่ยน้องเขาน่าจะหมายความแบบนี้นะแต่ในเกมนี้นะครับมันทดลองอะไรไม่ได้ขนาดนั้นนะครับก็ตามนี้แหละโลกไม่ได้มี ส่งผลกระทบอะไรนะครับภายในเกมนี้นะ โอเคนะครับเราไปดูกันที่สมมติฐานต่อไปเลยดีกว่านะครับ สมมติฐานต่อมานะครับจากคุณเด็กปัญญาอ่อนเกมมิ่งนะครับบอกว่าพี่เอาดาวเนปจูนสลับกับดาวพุธหน่อยครับแฮชแท็กครั้งแรกแฮชแท็กห้าสมมติฐานได้เลยเดี๋ยวพี่จะสลับให้นะครับอย่างแรกนะครับเราไปที่ระบบสุริยะจักรวาลกันก่อนนะครับเดี๋ยวเรานะครับจะมาสลับดาวกันอีกแล้วนะครับดาวพุธเหรออยู่ตรงนี้ใช่ไหมเอาดาวเนปจูนลงไป เนปจูน อ่ะ แล้วดาวเนปจูน เอาดาวพุธลงไป อ่ะท่านผู้ชมผมสลับให้แล้วนะครับมาเพกัน เดี๋ยวเรานะครับลงไปดูดาวเนปจูนนี้ว่าเป็นยังไงบ้าง ดาวเนปจูนนะครับอ่าที่จริงอ่ามันจะแบบติดลบอยู่พอสมควรนะแต่ตอนนี้มัน ร้อนถึงหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดองศานะครับเนื่องจากมันใกล้ดวงอาทิตย์มากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาลองหมุนกัน หมุนไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้นะครับความร้อนขึ้นขึ้นลงๆนะครับน่าจะไม่ได้มีผลส่งผลอะไรนอกจากนี้แล้วนะ ดูสิ ดูดิก็เป็น ดาวเนปจูนที่ร้อนขึ้นนะครับภายนอกไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลยนะครับเนะถามว่ายังอยู่ได้ไหมอยู่ได้นะครับท่านผู้ชมยังอยู่ได้นะ เรามาดูกันที่ดาวพุธบ้างนะครับที่ย้ายออกไปอยู่ด้านนอกเลยนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม ดูซิเป็นยังไงบ้าง ดาวพุธนะครับก็น่าจะไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากนะครับเพราะว่าภายนอกของมันก็ ค่อนข้างจะเป็น ดาวดาวเหล็กนะครับดาวหินนะฮะ ก็ไม่ได้มีชั้นบรรยากาศอะไรนะครับคล้ายๆดวงจันทร์นิดนึงนี่ครับ อ่านะครับ ไม่น่าจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปมากกว่านี้นี่ครับก็แค่ ดาวพุธนะครับติดลบสองร้อยองศานะครับแล้วก็ดาวเนปจูนมีความร้อนเพิ่มขึ้นนะครับเป็นร้อยกว่าองศาเลยนะครับ นะครับสมมติฐานนี้ก็ประมาณนี้นะครับเราไปดูกันที่สมมติฐานต่อไปเลยดีกว่านะครับสมมติฐานต่อมานะครับจากคุณดุลินเกม ซี เอช นะครับบอกว่าพี่ลองเอาดวงจันทร์ใหญ่เท่าดาวเสาร์และมาโคจรรอบโลกแฮชแท็กครั้งแรกได้เลยนะครับอย่างแรกเราไปที่ระบบสุริยะจักรวาลกันเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเอา ดวงจันทร์นะครับที่มีขนาดใหญ่เท่าดาวเสาร์นะครับ มาโคจรรอบโลกกันนะครับโอเค เราใส่ดวงจันทร์เข้าไปก่อน ดวงจันทร์ อ่ะประมาณนี้จากนั้นนะครับเราจะ ใส่ขนาดของดาวเสาร์ไปเราต้องไปเอาขนาดดาวเสาร์ก่อน ดาวเสาร์ ขนาด อ่ะ จากนั้นนะครับอันนี้คือดวงจันทร์ ปึ๊บล็อกตรงนี้ล็อกมวลไว้เดี๋ยวมันจะซูเปอร์โนวานะครับ อึ๊บโอเคนะครับตอนนี้นะครับเรามีดวงจันทร์นะครับที่ใหญ่เท่าดาวเสาร์นะครับมาดูกันนะครับว่ามันจะยังสามารถโคจรรอบโลกได้อยู่ไหมนะครับ กดเพย์เลย มาค่อยๆค่อยๆเพย์กัน อ่าครับตอนนี้ดวงจันทร์เดินทางแล้วครับเหมือนจะยังโคจรอยู่นะ ดึงรอบยังหมุนรอบโลกอยู่นี่ครับมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงเฮ้ยท่านผู้ชมมันยังโคจรรอบโลกอยู่ว่ะดูดิ ถึงมันจะใหญ่เท่าดาวเสาร์นะครับมันก็ยังโคจรรอบโลกอยู่ แล้วเหมือนมันจะเล็กลงเรื่อยๆป่ะท่านผู้ชม เท่าที่ผมเห็นเหมือนมันเล็กลงเองเรื่อยๆนะดูสิ ทำไปทำมานะครับมันเล็กลงเรื่อยๆแล้วมันก็สุดท้ายนะครับมันก็ไปโคจรรอบดวงอาทิตย์ซะเองนะครับดูสิหลุดวงโคจรไปเนื่องจากมันมีขนาดที่ใหญ่เกินไปนะครับท่านผู้ชมตอนแรกผมนึกว่ามันจะดูดโลกไปชนซะหน่อยนะครับมันไม่ได้ดูดโลกนะ มันเสียมวลส่วนใหญ่ไปแล้วก็เด้งหลุดออกจากวงโคจรของโลกเราไปเลยนะครับ ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับโอเคนะครับเราไปดูกันที่สมมติฐานต่อไปกันเลยดีกว่านะครับสมมติฐานสุดท้ายของวันนี้นะครับจากคุณชนะพัฒน์เก้าสองเก้าพับจีนะครับบอกว่าพี่ครับลองเอาวงแหวนของดาวเสาร์มาใส่ให้ดาวอังคารหน่อยครับอยากลองแฮชแท็กสงสัยมากได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะลองดูนะครับว่าถ้าเกิดดาวอังคารมีวงแหวนนะครับจะเป็นยังไงนะครับไปไปที่ดาวอังคารกันนะครับดาวอังคารนะครับก็เป็น ดาวเคราะห์นะครับดวงสีส้มแบบนี้เลยนะครับผมว่าท่านผู้ชมคงจะรู้จักกันดีนะครับนี่ ด้านบนก็มีน้ำแข็งด้วยนะครับเห็นไหมโน่นตรงนู้นครับจากนั้น เราจะใส่นะครับอ่าวงแหวนดาวเสาร์นะครับ วงแหวนดาวเสาร์ โอเคเท่านี้นะครับดวงอ่าไม่ใช่ดวงจันทร์สิดาวอังคารก็มีวงแหวนแล้วนะครับแบบนี้ นี่นะครับดูสิเออน่าสนใจเหมือนกันนะ แต่วงแหวนดาวเสาร์มันก็จะใหญ่นิดหนึ่งนะมาดูกันดีกว่าว่าดาวอังคารจะสามารถดึงดูด ไว้ได้หรือเปล่านะครับมาลองเพลกันเร็วๆเท่าที่ดูนะครับดาวดาวอังคารสามารถดึงดูดวงแหวนดาวเสาร์ไว้ได้นะ ดูสิยังหมุนอยู่ติ้วๆเลยนะครับมาดูกัน นานๆนะครับว่ามันจะยังสามารถเสถียรแล้วก็อยู่ได้เรื่อยๆไหม เออผมว่าตามหลักความจริงแล้วนะครับนะดาวอังคารไม่ไม่น่าสามารถแบบดึงดูด วงแหวนดาวเสาร์ไว้ได้เพราะว่าเอาจริงๆแล้วนะครับวงแหวนดาวเสาร์ภายในเกมนี้มันก็เป็นแค่การจำลองก้อนหินแบบ เป็นแค่เศษเศษหนึ่งส่วนล้านนะครับ หมดเลยเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดจะนับก้อนหินจากดาวเสาร์จริงๆมันมีแบบโหมหาศาลเลยนะครับไม่ใช่ก้อนหินนี่มันมีแบบเศษน้ำแข็งด้วยที่โคจรเป็นวงแหวนอยู่ทั้ง เจ็ด แปด ชั้น เก้า ชั้นเลยนั่นนะครับนะส่วนเกมเนี้ย นะครับมันแบบจำลองมาแค่ เศษอันนี้เองเศษก้อนเนี้ยกระติดหนึ่งแค่นั้นเองนะครับเนี่ยเนี่ยเศษก้อนหินอันเนี้ยหมุนไปหมุนมาแค่นั้นเองนะครับดังนั้นมันอาจจะวัดอะไรไม่ได้นะครับ ก็อาจจะทำได้ประมาณเท่าที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับประมาณนี้แหละนะ อ่านะครับภายในเกมนี้นะครับก็สามารถมีวงแหวนได้นะครับดวงดาวอังคารนะครับแต่สำหรับเรื่องจริงผมส่วนตัวผมคิดว่ามันไม่สามารถมีได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดมันมีได้มันคงมีไปแล้วนะครับเอาละครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมหวังว่าท่านผู้ชมนะครับจะสนุกแล้วก็เสริมสร้างจินตนาการกันนะครับยังไงก็ต้องขอบอกไว้เช่นเดิมเลยนะครับว่า สิ่งที่ท่านผู้ชมเห็นไปทั้งหมดนะครับเป็นเพียงแค่เกมเป็นเพียงแค่การจำลองเพื่อความสนุกเท่านั้นนะครับอาจจะเอาไปอ้างอิงนะครับกับเรื่องวิชาการอะไรต่างๆไม่ได้นะครับดังนั้นก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วกราบสวัสดีครับผมบาย